เมื่อเราก้าวเท้าลงบนพื้นดิน เรากำลังสัมผัสกับเทพแห่งชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดของโลก เพราะดินคือสิ่งที่ให้ชีวิตและรับคืนทุกสิ่งกลับไป ในอินเดีย เธอคือพระแม่ธรณี เทพีแห่งแผ่นดิน ผู้ให้ความอุดมสมบูรณ์ ในตำนานมหาภารัตเธอเป็นมารดาแห่งพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิต ในไทย พระแม่ธรณีไม่ใช่แค่ผู้ให้พืชผล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม เธอมีบทบาทสำคัญในพุทธประวัติ ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ โดยบีบมวยผมให้น้ำไหล ขับไล่พญามาร ในจีน มีเทพ Houtu เทวีแห่งแผ่นดิน ผู้ควบคุมทิศทั้งสี่และการเกิดใหม่ เธอคือรากฐานของระบบจักรวาลในคติเต๋า ในกรีกมีเทพีกายา ผู้ให้กำเนิดโลก สวรรค์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ชาวกรีกเชื่อว่ากายาคือแหล่งพลังจักรวาลที่แท้จริง ในชนพื้นเมืองอเมริกา ผืนดินคือแม่ ไม่ใช่แค่เทพ แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเรียกว่า Mother Earth ผู้ให้ทุกสิ่งโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไม่ว่าที่ใดในโลก เทพแห่งดินคือสิ่งที่มนุษย์เคารพมากที่สุด เพราะดินให้ชีวิต ให้พืช ให้บ้าน และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกศาสนา ดินอาจดูเงียบงัน แต่ในความเงียบนั้นซ่อนพลังสร้างชีวิต และเสียงของเทพที่ยังคงอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเสมอ